ฝันเห็นเรือ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพูดถึงความหมายของความฝันเกี่ยวกับเรือกันค่ะ เรือในความเชื่อโบราณนั้นเปรียบเสมือนพาหนะแห่งโชคลาภ การเดินทาง และความสำเร็จ วันนี้เราจะมาไขความหมายของความฝันเกี่ยวกับเรือในรูปแบบต่างๆ พร้อมเลขนำโชคที่มาจากความฝันกัน ฝันเห็นเรือลำใหญ่ การฝันเห็นเรือขนาดใหญ่นั้นเป็นนิมิตที่ดีมาก บ่งบอกถึงจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ อาจได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้งานที่ดีกว่าเดิม เลขเด็ดแนะนำ สองสี่ สี่สอง ห้าหก ฝันเห็นเรือใบ เรือใบในความฝันสื่อถึงจะได้พบเจอโอกาสดีๆในชีวิต มีคนคอยช่วยเหลือหนุนหลัง การงานจะราบรื่นมีคนช่วยผลักดัน อาจได้เดินทางไกลในเร็วๆ นี้ เลขเด็ดแนะนำ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เก้าห้า ฝันเกี่ยวกับการโดยสารเรือ ฝันว่าได้นั่งเรือ ความฝันนี้มีความหมายที่น่าสนใจ หนึ่ง ถ้าเรือแล่นไปอย่างราบรื่น การงานจะประสบความสำเร็จ จะได้ลาภผลที่คาดไม่ถึง มีโอกาสได้เดินทางไกล และสอง ถ้าเรือแล่นช้าๆหมายความว่าต้องใช้ความอดทนในการรอคอย ความสำเร็จจะค่อยๆมา ควรระมัดระวังในการตัดสินใจ เลขเด็ดแนะนำ สองเก้า เก้าสอง หกห้า ฝันว่านั่งเรือในทะเลที่สงบ เป็นนิมิตมงคลอย่างยิ่ง บ่งบอกถึงชีวิตจะราบรื่นไม่มีอุปสรรค การเงินจะคล่องตัว จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงาน มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เลขเด็ดแนะนำ เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าสี่ ฝันเกี่ยวกับสถานการณ์พิเศษ ฝันว่าพายเรือ การพายเรือในความฝันสื่อถึง จะได้ทำงานที่ท้าทายความสามารถ ต้องพึ่งพาตนเองมากขึ้น จะประสบความสำเร็จด้วยความพยายาม และมีโอกาสได้เป็นผู้นำในการทำงาน เลขเด็ดแนะนำ สามห้า ห้าสาม แปดเก้า ฝันว่าเห็นเรือจอดที่ท่า ความฝันนี้มีความหมายว่า กำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ควรเตรียมตัวให้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ อาจมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จะได้พบกับคนสำคัญ เลขเด็ดแนะนำ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ ฝันเห็นเรือล่ม แม้จะดูเป็นลางร้ายแต่มีข้อควรระวัง ระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ควรตัดสินใจอย่างรอบคอบ อาจมีอุปสรรคในการทำงาน คำแนะนำ ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายและการตัดสินใจ เลขเด็ดแนะนำ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หกเจ็ด ความฝันพิเศษเกี่ยวกับเรือ ฝันว่าได้ขับเรือสื่อถึงการเป็นผู้นำจะได้เป็นหัวหน้าในการทำงาน มีโอกาสได้ริเริ่มโครงการใหม่ จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เลขเด็ดแนะนำ สองสาม สามสอง แปดสอง ฝันเห็นเรือในพายุเตือนให้ระวังอาจมีอุปสรรคในการทำงาน ควรระมัดระวังเรื่องการเงิน และอาจมีปัญหากับผู้ร่วมงาน แต่ไม่ต้องกังวลมากเพราะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เลขเด็ดแนะนำ สี่หก หกสี่ เก้าสี่ ข้อแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง การฝันเห็นเรือส่วนใหญ่เป็นนิมิตหมายที่ดี สอง ให้สังเกตรายละเอียดในความฝันให้ดี สาม พิจารณาสถานการณ์ปัจจุบันประกอบการตีความ สี่ ตัวเลขที่ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ความฝันเกี่ยวกับเรือส่วนใหญ่มักเป็นนิมิตที่ดี บ่งบอกถึงโชคลาภและความก้าวหน้า แต่ก็ควรระมัดระวัง และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ขอบคุณที่ติดตามชมกันจนจบ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ